สวัสดีครับร้านกรนะครับ accessory มาใหม่นะลูกค้า อันนี้เป้อ่ะเป้ เป้ตัวนี้เป็นเป้ backpack นะครับ จะใบเล็กนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำ YouTube ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
อ่าแปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบอ่ะสะพายข้าง อ่ะลูกแก้วสะพายข้างสิ มีสีเทานะครับ แล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็สีกรมสามสีนะครับ อ่ะ ถอดออกมาสะพายข้างสะพายข้างมีสองสีนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป YouTube ให้คืนนี้นะครับ อ่าโอเค มีสีกรมกับสีอะไรลูกแก้ว
ดำ
โอเค ราคาเท่าไหร่
หนูอันนี้หนูชอบนะคะ
ราคาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
โอเคเจ็ดร้อยเก้าสิบต่อไปคาดอกคาดเอวนะครับ อ่าลูกแก้ว มีสีดำกับสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้สกรีน Converse นะครับ ราคาเท่าไหร่
อ่าแปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบโอเค
พูดเพื่อลูก
อ่ะเป้ใบเล็ก ลูกแก้ว อันนี้เป้เป้ใบเล็ก นู่น อันนี้จะเป็นใบเล็กเลยนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับจะถือได้นะครับสะพายข้างได้ด้วย แล้วก็เป็นเป้ได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นใบเล็กเลย จะเป็นจะเป็นสกรีนนะครับ เดี๋ยวผมทำ YouTube ให้คืนนี้
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ราคา
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ โอเค อันไหนอีก มันจะเป็นชุดเดียวกับชุดนู้น มีสีชมพูกับสีดำ ดำจะไม่มีโลโก้นะครับ
นี่จะต่อ
ตัวนี้เป้นักเรียนนะครับ ขายดีมากนะครับ มาแล้วสีดำ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ ตัวนี้มีผมทำ YouTube ให้แล้ว มีสีดำกับสีกรม แต่สีดำขายดีมาก
เริ่มหมด
ต่อไปหมวก ลูกแก้วหมวกอันไหนลูก
หมวกอันนี้ดีกว่าสวย
อ่ะ หมวกมาใหม่นะลูกค้า อ่ะ ลองสวมดู โอเค จะเป็นจะเป็นปักนะครับ เดี๋ยวผมทำ YouTube ให้นะ ราคาเท่าไหร่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบมีสอง
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นรูปดอกไม้
สีนะลูกค้า มีสีชมพูอ่อนนะครับ
นะคะ
แล้วก็สีครีมนะครับ
เฮ้ยอันนี้สีขาว
อ่ะ ต่อมาสีดำลูก อันนี้อีกลายหนึ่งนะครับ
สีขาว
มันจะเป็น Chuck Chuck Taylor นะครับ <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ
หกหกร้อยเก้าสิบตัวนี้มีสองสี แล้วก็สีขาวนะครับ อีกลายหนึ่งอ๋อ ตัวนี้ไม่ต้องลูก ตัวนี้มาแล้วนะลูกค้าลายที่ลูกค้าถามกันเยอะๆนะครับ สีดำ ผมสั่งมาเพียบเลยยี่สิบใบนะครับ แล้วก็ตัวไก่ยังพอมี แล้วก็กระเป๋านะครับ คาดอกในชุดนี้ของเดือนที่แล้วนะครับ ของเดือนที่แล้วนะครับ นี่ของเดือนที่แล้ว อ่ะ อันนี้ของเดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> สะพายข้างก็ยังพอมีนะลูกค้า มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมาก ตัวนี้ตัวอ่าตัวนี้ขายดีนะครับ มีดำเขียว เอ้ย มีกลมเขียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีเลื่อมๆมีดำกับมีดำกับกลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาใหม่เหมือนกัน เพิ่งมาเลยนะครับ ของของของเดือนที่แล้ว มีสี่สีนะครับ อ่ะบ๊ายบายลูกค้า
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีนะคะ ร้านกรครับ สวัสดีครับ